ก่อนจะอ่านข่าวนี้นะครับขอยืนยันก่อนนะครับว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงไม่ใช่ clickbait ไม่ใช่มุกตลกที่จะมาล้อกันเล่นนะครับเป็นข่าวของบริษัท OM System ผู้ผลิตกล้องและเลนส์ยี่ห้อ Olympus ได้ทำการเปิดตัวสินค้าใหม่ครับนั่นก็คือแกงกะหรี่สำเร็จรูปภายใต้แบรนด์ OM System Curry จำหน่ายผ่านทาง e-commerce ของเว็บไซต์ Rakuten ในประเทศญี่ปุ่นแล้วตอนนี้ โอ้พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้น <laughs> Olympus ขายแกงกะหรี่ <laughs> ต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแกงเคอรี่ดีกว่านะครับจะได้ดูสุภาพขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ งงมากครับมีผู้ใช้นะครับที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของ Rakuten นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ e-commerce ของประเทศญี่ปุ่นนะครับไปเจอ OM System Curry เอ๊ะชื่อมันคุ้นๆชื่อมันเหมือนกับบริษัทที่ทำกล้องและเลนส์ Olympus เลยผลปรากฏเป็นเจ้าเดียวกันครับนะฮะนี่คือการแตกลายสินค้านี่เรียกว่าเป็นการก้าวสู่ตลาดแนวใหม่ เรียกว่าแสวงหาตลาดใหม่ๆของเขาเลยนะครับเป็นแกงกะหรี่ผสมเนื้อไก่ผสมลิ้นวัวรสเผ็ดปานกลางปรุงสุกพร้อมทานถุงละ200กรัมจำนวน2ถุงราคา 1,200 เยนหรือประมาณ275 บาทว้าว งงเลยนะครับเขาบอกว่าต้องย้อนกลับไปในเดือนเมษายน OM System นะครับ เพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายสินค้าที่เป็นกิจกรรมทางกลางแจ้งอย่างเช่นหมวกเสื้อฮู้ดเสื้อตกปลาปลอกแขนกันแดดถุงมือกล้องส่องทางไกล นะฮะ หรือว่า Olympus เนี่ยจะหันเหไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เน้นแค่กล้องและเลนส์อีกต่อไปนะครับตอนนี้เขาไปทางอุปกรณ์แคมปิ้งมีเสื้อผ้ามีกล้องส่องทางไกลล่าสุดก็เลยทำแกงกะหรี่สำเร็จรูปนะครับหรือแกงเคอรี่สำเร็จรูปออกมาด้วยเลยโอ้โห คือไหนๆก็แคมปิ้งแล้วก็ขายอาหารไปด้วยจะได้ครบวงจร <laughs> นะฮะถือว่าเป็นอาหารที่เหมาะสมมากถูกใจคนญี่ปุ่นเพราะคนญี่ปุ่นชอบกินแกงเคอรี่นะฮะแล้วก็มันจะเป็นเคอรี่แบบแห้งๆหน่อยนะฮะโอกาสที่จะหกเลอะเทอะ มีน้อยมากก็ดีตรงที่ว่าเหมาะสำหรับการออกไปแคมปิ้งกินในป่านะครับตอนนี้ทีมงาน PetaPixel เว็บไซต์รีวิวกล้องชื่อดังนะครับกำลังพยายามหาซื้อแกงกะหรี่ชุดนี้นะครับยังไม่แน่ใจว่าจะหาได้ไหมนะครับเพราะว่าจะหาซื้อมารีวิวนะครับว่าแกงกะหรี่ Olympus จะเป็นอย่างไร